สวัสดีค่ะวันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับมะแขว่นพืชท้องถิ่นของทางภาคเหนือเรื่องราวของมันจะเป็นยังไงนั้นไปดูพร้อมกันเลยค่ะ มะแขว่นใช้ทำลาบก็ได้ทำน้ำพริกก็ดีใส่แกงก็อร่อย แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ถ้าเราศึกษามากขึ้นจะพบว่ามะแขว่นมีดีกว่าที่คิดสมกับคำว่าจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆค่ะอยากรู้ว่าจะน่าสนใจขนาดไหนติดตามรับชมได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสมุนไพรชื่อว่ามะแขว่น มะแขว่นมีชื่อพื้นเมืองที่หลากหลายตามถิ่นที่อยู่นครราชสีมาเรียกว่ามะกรูดตาพราหมณ์ ภาคกลางเรียกว่าหมากมาด ลูกระมาด ภาคเหนือเรียกว่าบาแคน มะแขว่น มะแขว่นมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Zanthoxylum limonella อยู่ในวงลูตาซี เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ลำต้นสูงได้ถึง สามสิบห้า เมตร ตัวลำต้นมีหนามล้อมรอบ ใบเป็นใบประกอบแบบขนนกออกเรียงสลับกัน มีใบย่อยประมาณ หกถึงแปด คู่ ใบมีลักษณะยาว คู่ใบมีลักษณะยาวรี ฐานปลายใบเรียวแหลม ใบของมะแขว่นมีลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ จะมีต่อมน้ำมันกระจายอยู่ทั่ว ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของพืชวงลูตาซี่ หรือว่าพืชวงส้ม ดอกมีสี่กลีบดอกออกเป็นช่อและก้านดอกยาว ดอกมีขนาดเล็กสีขาวอมเขียว เป็นดอกไม่สมบูรณ์เพศ คือดอกเพศเมียและเพศผู้อยู่คนละต้น มะแขว่นจะเริ่มทยอยออกดอกประมาณเดือนมีนาคมถึงเดือนกันยายน อายุต้นประมาณ สามถึงห้า ปีจะเริ่มให้ผลผลิตค่ะ ประมาณเดือนตุลาคม ผลมะแขว่นจะเริ่มสุกเป็นสีแดง เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม จะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วค่ะ
ผมนายณรงค์พิริยานุรักษ์ครับ อยู่บ้านสองแควครับ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ ตำบลประแมดครับ ปลูกไว้เอาไว้กินในครัวเรือนนะครับ ต้นนี้ปลูกมาอยู่ประมาณ ถ้า น่าถึงวันนี้ก็ประมาณแปดปีครับ ปลูกแล้วเนี่ยสามปีมันก็ติดครับ แต่ติดบ่เยอะเนาะ แต่ก็จะเริ่มติดเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น อ่า เป็นทุกปีแล้วแต่ว่ายอดมันแตกเยอะขนาดไหน ถ้ามียอดแตกเยอะ อ่า ผลผลิตก็จะได้เยอะ ต้นในขนาดของผมนี่ อ่า เก็บเกี่ยวครั้งหนึ่งนี่ก็จะได้อยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดกิโลครับ ตากแห้งแล้ว เอาเม็ดดำออกแล้ว ก็น้ำหนักก็จะหายไป อาจจะ อ่า หนึ่งใน หนึ่งในสาม หรือว่ากึ่งหนึ่งเนี่ย แล้วแต่
ผลค่อนข้างกลม มีผิวขรุขระ ผลอ่อนจะมีสีเขียว ส่วนผลแก่จะมีสีน้ำตาล สิ่งสำคัญคือ ผลจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ ชาวบ้านนิยมนำมาใช้เป็นเครื่องเทศในการประกอบอาหาร โดยเฉพาะทางภาคเหนือ เมนูที่เราจะขาดมะแขว่นไม่ได้เลยก็คือ ลาบค่ะ พูดถึงองค์ประกอบทางเคมีที่อยู่ในน้ำมันหอมระเหยของมะแขว่น พบว่ามีกลุ่มโมโนเทอร์พีนค่อนข้างเยอะนะคะ โดยตัวหลักก็คือตัวลิโมนีน ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ที่สามารถระงับปวดหรือระงับการอักเสบได้ค่ะ ทางการแพทย์แผนไทยใช้เปลือกของผลมะแขว่นในการแก้ลมวิงเวียน แก้ขับลมในลำไส้ เนื่องจากว่าในตัวเปลือกของผลมะแขว่นจะมีน้ำมันหอมระเหย ซึ่งในน้ำมันหอมระเหยก็จะมีฤทธิ์ร้อน ก็เลยมีสรรพคุณในการขับลมในลำไส้ แล้วก็แก้ลมวิงเวียนด้วย ส่วนใบของมะแขว่นจะใช้นำมาเคี้ยว ทำให้ลดอาการปวดฟัน เพราะว่าจะทำให้เกิดอาการชาค่ะ มะแขว่น อีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกในคัมภีร์ก็คือ พริกหอม ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ อยู่ในตำรับยาพรหมพักน้อย ต้นตำรับนี้จะมีสรรพคุณในเรื่องการบำรุงกระดูก แล้วก็แก้อาการปวดกระดูกด้วยค่ะ นอกจากนี้ หมอพื้นบ้านก็ได้ใช้น้ำมันหอมระเหยจากเมล็ดมะแขว่น นำไปใช้ในเรื่องของการแก้อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเช่นกันค่ะ ในส่วนของฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา มีรายงานวิจัยว่า สารสกัดและตัวน้ำมันหอมระเหยจากมะแขว่น มีสรรพคุณในการต้านเชื้อราและแบคทีเรีย นอกจากนี้ยังพบว่าสามารถต้านเชื้อแบคทีเรียในช่องปากได้ด้วยค่ะ ตัวลิโมนีนที่อยู่ในน้ำมันหอมระเหย ยังมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ แล้วก็คลายกล้ามเนื้อได้ด้วยค่ะ สำหรับเรื่องราวของมะแขว่นนั้นจะเห็นได้ว่ามะแขว่นไม่ได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์ทางด้านการประกอบอาหารเท่านั้นนะคะ แต่ยังถูกนำมาใช้ประโยชน์ทางภูมิปัญญาท้องถิ่นของหมอพื้นบ้านอีกด้วยค่ะ อีกทั้งในปัจจุบัน มะแขว่นถูกนำมาศึกษาวิจัย เพื่อหาหลักฐานยืนยันทางวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา และนำมาพัฒนาต่อเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพหลายๆรูปแบบอีกด้วยค่ะ